สวัสดีค่ะเหล่าสมาชิกของ JoinAndCoin เจอกับส้มอีกเช่นเคยนะคะ กับรายการ JC Store ค่ะ โอ้ยเป็นรายการที่รวบรวมนะคะ สินค้าคุณภาพของ JoinAndCoin นำมาแนะนำแล้วก็ให้คุณผู้ชมเนี่ยนะคะทำความรู้จักกันจริงต้องบอกว่ารายการเราคุณผู้ชมมีประโยชน์แบบนี้นะ คุณผู้ชมเนี่ยเอาคลิปแต่ละคลิปที่ส้มแนะนำผลิตภัณฑ์ต่างๆของ JoinAndCoin เอาไปแชร์ต่อได้เลย หรือแม้แต่บางคนบอกว่าอุ๊ย ผลิตภัณฑ์ต่างๆเนี่ยบางทีซื้อมาไม่เข้าใจใช้อย่างไรดีขนาดไหนมีประโยชน์ต่อเรามากมายแค่ไหนนี่แหละค่ะ คลิปนี้ทุกๆคลิปนะคะของรายการส้มก็จะมาทำให้คุณผู้ชมเนี่ยสามารถที่จะเข้าใจง่ายนะคะ ภายในเวลา 5 นาทีค่ะวันนี้ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะคะว่า 1 ผลิตภัณฑ์ที่ส้มอยากจะแนะนำมากๆ วันนี้ต้องบอกว่าสำหรับใครที่ไม่ค่อยดูแลสุขภาพบางคนบอกว่าการดูแลสุขภาพเนี่ยมันหลากหลายขั้นตอนถูกต้องไหมถามว่าจริงไหมมันก็จริงเนาะก็เริ่มตั้งแต่การออกกำลังกายถูกต้องปะออกกำลังกายเสร็จปุ๊บก็ต้องมาเลือกทานอาหาร เลือกทานอาหารเสร็จก็ต้องนอนเร็วทำความสะอาดร่างกายหมายความว่าบางทีเนี่ย บางคนแต่งหน้าเยอะก็ต้องทำความสะอาดให้มันสะอาดหมดจด แล้วก็วนไปอีกลูปออกกำลังกายอีกและกินอาหารอีกและนะเลือกทานอาหารอีกและทำความสะอาดร่างกายเลือกเสื้อผ้าสวยๆคือจริงๆต้องบอกแบบนี้นะคะว่าการดูแลสุขภาพเนี่ยมันก็เป็นเรื่องจำเป็นสำหรับร่างกายเราแต่วันนี้เนี่ยส้มได้เลือกผลิตภัณฑ์ในการดูแลสุขภาพเรียกได้ว่าอย่างนี้ดีกว่า เป็นตัวที่เสริมเข้าไปสำหรับใครที่รู้สึกว่าเราอายุมากขึ้นแล้วบางทีการดูแลสุขภาพมันอาจจะยังไม่เพียงพอครั้นจะไปทานผลิตภัณฑ์ที่เป็นแคปซูลบางทีโอ้โหป้าก็กลืนยากเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยนะบางคนบอกไม่ชอบกินยาเอาอย่างนี้ดีกว่า ไม่พูดเยอะค่ะ วันนี้ส้มมีอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ต้องบอกว่าหนักมากเลย นี่คือนะคะน้ำหมักกระชายดำค่ะ ผสมสมุนไพร1ขวดใหญ่แบบนี้แล้วแอบเปิดข้างในแล้วนะจ๊ะจะบอกเลยว่าหนักมากขวดเบ้อเร่อเลย1ขวดใหญ่แบบนี้นะคะ บรรจุเนี่ยนะคะเขาจะบอกเลยว่าประมาณ750มิลลิลิตรหรือ750 ml กินได้นานมาก อันนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะคือน้ำหมักกระชายดำผสมสมุนไพรนะคะ ตาเฮยเจียงจับนะ ชื่อก็ดูจีนมากๆ แต่ว่าเรื่องราวค่ะคุณผู้ชมค่ะยังไม่หมดเพียงเท่านี้แหมต้องบอกแบบนี้ การเป็นสมุนไพรเนี่ยนะคะ เวลาที่เขาเอามาทำเนี่ยนะคุณผู้ชมเอางี้ต้องบอกว่าก่อนทำเนี่ยเขาก็ต้องเอาทั้งใบเอาทั้งรากเอาดอกเอาต้นอะไรแบบนี้เอามาทำถูกปะถ้าเป็นสมัยก่อนด้วยการแพทย์วิทยาศาสตร์ยังไม่ก้าวหน้า เราก็ต้องเอามาต้มทานเอง ซึ่งมันยากมาก บางทีเนี่ยเราเลิกกินก่อน เพราะว่าอะไรมันยากกว่าจะได้ น้ำมากินถูกปะคะแต่วันนี้คุณผู้ชมขาด้วยน้ำหมักกระชายดำผสมสมุนไพรตาเฮยเจียงจับเนี่ยเขาบอกว่าทุกกระบวนการทำมาเรียบร้อยพร้อมดื่มค่ะนี่คือนะคะต้องบอกแบบนี้ว่าเป็นสมุนไพรคุณภาพค่ะคุณผู้ชมค่ะคือเขามีการผสมนะคะทั้งสมุนไพรไทยและสมุนไพรจีนค่ะไม่ว่าจะเป็นกระชายดำคือกระชายดำเนี่ยเปรียบเสมือนโสมของเมืองไทยเลยนะเขาบอกแบบนี้เลยนะคะนอกจากกระชายดำแล้วเนี่ยก็ยังมีแหมสมุนไพรที่ขึ้นชื่อมากเรื่องของสุขภาพเรื่องของความแข็งแรงนั่นคือตังถังเช่านะคะนอกจากตังถังเช่าแล้วเนี่ยนะคะยังมีเสกตี่แล้วก็ปักคีปักตังเซียมเก่ากี้แปะตุ๊กเห็ดหลินจือและอื่นๆอีกมากมายโห ฟังสรรพคุณต่างๆแล้วอะเรารู้สึกเลยไหมว่าโอ๊ยทานแล้วเราต้องสุขภาพดีแน่ๆด้วยเป็นทั้งสมุนไพรทั้งจีนแล้วก็ไทยคุณผู้ชมขาที่เป็นสมุนไพรแบบพรีเมียมเลยนะแน่นอนว่าหลักๆเนี่ยการที่คุณผู้ชมเลือกทานนะคะน้ำหมักกระชายดำผสมสมุนไพรตาเฮยเจียงจับของเราเนี่ยอ้าวแล้วเรากินจะช่วยเรื่องอะไรบ้างทำไมพี่ต้องเสียเงินในมูลค่าประมาณหนึ่งแต่จริงๆต้องบอกเลยไม่ได้แพงนะถ้าเทียบกับลองคิดดูสมมุติคุณผู้ชมอยากสุขภาพดีอยากแข็งแรงไปเลือกแค่กินตังถังเช่าบางยี่ห้อเนี่ย ตังถังเช่าหลักๆเนี่ยเสียเป็นพันเลยนะแต่วันนี้กระชายดำก็มีตังถังเช่าก็มีปักคีก็มีนะเกากี้ก็มีแปะตุ๊กก็มีเห็ดลิ้นจือยังมีโอ้บอกเลยคุณสมบัติค่ะทานแล้วสุขภาพดีอย่างไรบำรุงหัวใจและขยายหลอดเลือดได้ดีเลยนะคะปรับฮอร์โมนเพศชายให้สมดุลทำให้กระชุ่มกระชวยค่ะแล้วก็แน่นอนว่าถ้าเกิดว่าเราสุขภาพดีนะคะคุณผู้ชมเขาช่วยในการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้ร่างกายแข็งแรงค่ะลดอาการปวดเมื่อยนะคะตามร่างกายหรืออาการเมื่อยล้าแล้วแน่นอนบางคนบอกโอ้ยนอนไม่ค่อยหลับรู้สึกว่าได้เวลานอนแต่พอจะนอนมันไม่หลับจริงๆค่ะน้องส้มแน่นอนคุณผู้ชมขานะคะสมุนไพรของเราในยี่ห้อของเคยเจงจับเนี่ยจะช่วยทำให้คุณผู้ชมสามารถนอนหลับได้สบายมากยิ่งขึ้นจริงๆต้องบอกนะนี่แค่คร่าวๆเท่านั้นสำหรับสรรพคุณนะคะที่เป็นน้ำสมุนไพรของเราที่มีส่วนผสมของทั้งสมุนไพรจีนแล้วก็ไทยหลักๆเนี่ยบอกเลยนี่คือแค่คร่าวๆเท่านั้นแต่ยังมีอื่นๆอีกมากมายที่ทานแล้วเนี่ยรับรองเลยว่าสุขภาพดีถ้าคุณผู้ชมทานอย่างสม่ำเสมอและส้มชอบอย่างหนึ่งว่าเราไม่ต้องต้มให้เสียเวลาเราไม่ต้องทานแคปซูลคุณผู้ชมขาทานเป็นน้ำสมุนไพรเลยอย่างที่บอกนะ1ขวดเนี่ย750 ml ทานได้นานเวอร์ๆทานยังไงดีอะ ในกล่องเนี่ยนะคะคุณผู้ชมขาส้มขออนุญาตเปิดให้ดูนะเมื่อกี้แอบเปิดกับทีมงานแล้วในกล่องเนี่ยเขาจะมีแก้วให้ด้วยเหมือนแก้วเป๊กอะค่ะคุณผู้ชมซึ่งนะคะก็จะมีเขียนทั้ง 10 ml 20 ml และ 30 ml ทานแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมคะ วันหนึ่งเนี่ยเราทาน2เวลาเท่านั้นนะคะคือ2ครั้งครั้งละ 30 ml ทานยังไงตอนไหน คือเราดื่มก่อนอาหารเช้าและก่อนนอน แน่นอนว่าดื่มก่อนอาหารเช้าเนี่ยนะคะคุณผู้ชมขามันก็จะดีตรงที่ว่าเอาร่างกายเราก็เข้าไปบูสต์ถูกไหมแล้วถ้าดื่มก่อนนอนร่างกายเราก็จะเข้าไปซ่อมแซมนู่นนี่นั่นทำให้เรานอนหลับสบาย ให้ดีนะคุณผู้ชมต้องทานอย่างสม่ำเสมอนะคะแล้วที่สำคัญคุณผู้ชมคะต้องทานวันละ2ครั้งครั้งละ 30 ml ทานจนหมดเลยคุณผู้ชมเอาจริงนะสำหรับส้มเนี่ยส้มเคยทานพวกสมุนไพรแบบนี้เหมือนกันจะบอกเลยว่าแค่แรกๆเนี่ยคุณผู้ชมเราก็จะเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงของสุขภาพโดยเฉพาะผู้สูงอายุเนี่ย บอกเลยว่าเขานิยมทานพวกน้ำสมุนไพรแบบนี้มากเพราะ1มันทานง่าย2คุณผู้ชมขากินเนี่ยนะคะคือมันเหมือนแค่มันคล่องคลอแล้วรสชาติมันก็ไม่ได้แย่มากที่สำคัญราคาไม่ได้แพงขนาดโอ้หลายๆพันนะซึ่งวันนี้แน่นอนว่าอยู่กับ JoinAndCoin ค่ะเราสมาชิกซื้อได้กับราคาสุดพิเศษแน่นอนนะคะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราฝากไว้ละกันเนาะสำหรับใครที่สนใจค่ะสั่งซื้อได้2ช่องทาง1เลยกดดาวน์โหลดกันก่อนนะแอปพลิเคชัน JCM Commerce ค่ะกดดาวน์โหลดได้ทั้งระบบของ iOS นะคะแล้วก็ Android ค่ะแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางตรงไป JC Shop ทุกสาขาทั่วประเทศและประเทศเพื่อนบ้านมีจำหน่ายนะย้ำนะคะคุณผู้ชมอยากสุขภาพดีจริงๆแล้วมีหลากหลายอย่างแต่ถ้ารู้สึกว่าเราอายุมากขึ้นเราอยากจะได้ตัวที่เสริมเข้าไปนะคะสิ่งที่ง่ายที่สุดในตอนนี้แน่นอนว่าเราเนี่ยก็ต้องเข้าหาธรรมชาติมากขึ้นธรรมชาติเนี่ยนะคะคุณผู้ชมก็ทำให้เราเนี่ยนะคะปลอดภัยแล้วก็แข็งแรงวันนี้บอกเลยอยากให้ลองเปิดใจค่ะกับน้ำหมักกระชายดำผสมสมุนไพรนะคะตราเฮยเจียงจับของเขาดีจริงๆค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวครั้งหน้ากลับมาเจอกันใหม่ค่ะสินค้าดีๆมีที่นี่พร้อมกับส้มกับรายการ JC Store และ JoinAndCoin แน่นอนค่ะไปแล้วนะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย